มือนี่เหมือนกับแบบเหมือนนักมวยอะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้ครับ มี ข้างเนี้ยโดนสองที่คือมันถลายไปกับพื้นใช่ไหมเอาฝ่ามือลง แล้วแขนนะลงด้วย ก็เลยถลอกตรงนี้นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ก็ผมวางมือเท้าโต๊ะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลย พี่ที่ทำแผลให้เขาก็เลยแปะให้เลยอันข้างนี้ก็แสบแต่มันนิดเดียวก็เลยทนได้แล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องแปะก็เลยรู้สึกว่าข้างเนี้ยมันยังไงมันก็ต้องโดนน้ำเว้ยฉะนั้นเราก็เลยแกะแม่งเลยแล้วกัน ไหนๆมันก็จะเปียกแล้วเพราะว่าไม่งั้นผมอาบน้ำไม่ได้เว้ยถ้าสมมติเอามือให้มือข้างนี้ไม่เปียกด้วย แล้วมือข้างนี้ต้องไม่เปียกอยู่ละมือข้างนี้ต้องไม่เปียกผมก็เลยเอาถุงกับแก๊ปอะคลุมหนังยางรัดเลย ผมจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะผมมีปัญหาตอนที่ใส่รองเท้าเว้ยหรือว่าใครมีปัญหาตอนที่ใส่รองเท้านี่แหละแล้วพี่สาวผมก็ไปซื้อพลาสเตอร์มาให้ หรือไม่ก็ซื้อพกอยู่แล้วอ่ะซื้อพกอยู่แล้วในกระเป๋าอ่ะ แล้วพี่สาวผมก็เลยให้มาอันนึงไว้ติดกระเป๋าตังค์เผื่อฉุกเฉินและนี่แหละคือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ว่านะเพราะว่าผมต้องเล่นเกมผมต้องใช้เมาส์ฉะนั้นถ้าจับอย่างเงี้ยยังไงมือข้างในมันก็ต้องโดน ไอ้แผ่นรองเมาส์อยู่แล้วนะครับมันจะแสบฉะนั้นเดี๋ยวเราติดไปเลยมันมีใหญ่กว่านั้น หมายถึงพลาสเตอร์เหรอ ไม่แต่อันนี้คือที่ผมมีนะตอนนี้ไงมันลงไปซื้อไม่ได้แล้วไง ดูเด็กน้อยว่าติดพลาสเตอร์เองไม่เป็นอ่ะต้องให้คนอื่นติดให้อ่ะ เดี๋ยวนะผมต้องติดแนวไหนวะเนี่ย มันต้องติดแนวนอนปะถ้าอย่างเงี้ยเราต้องติดแนวนอนอย่างงี้ปะหรือว่าแนวตั้งวะ แนวตั้งหรือแนวนอนอะ เด็กน้อยมากเรานี่โปรแนวนอนแสดงว่าเจ็บตัวบ่อยนะไอคนที่บอกว่าโปรนี่แสดงว่าเจ็บตัวบ่อยนะไม่ดีเลยนะ อ๋อต้องแนวนอนใช่ไหมโอเคโอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับโอเคเพราะว่ายังไงยังไงมันก็ต้องโดนอยู่แล้วนะเดี๋ยวก็หายใช่ครับเดี๋ยวก็หาย แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแขนข้างนี้ก็คงไม่ได้ใช้อีกสักแป๊บหนึ่งเลยอีกสักพักหนึ่งเลย แขนซ้ายผมอาจจะสกปรกในอนาคตนะครับผมเพราะว่าอันนี้วันแรก เดี๋ยวต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับเพื่อทำแผลข้างใน ซึ่งหนังคือมันไม่ได้เข้าถึงเนื้อเก็ตป่ะแต่มันแบบหนังมันเอ้ยมันถามว่ามันเข้าถึงมันเข้าแหละแต่คือ มันก็ลอกตรงหนังด้านนอกอ่ะมันออกเว้ยมันทำให้เหมือนกับแบบด้านในอ่ะมันแสบแล้วใช้ทำอะไรบ่อยๆแขนซ้ายแขนซ้ายใช้ไอ้แขนซ้ายวะแขนซ้ายใช้ กดคีย์บอร์ดไง กดคีย์บอร์ดเล่นเกมไง โอ้โหอย่างนี้คือเล่นเกมไม่มันแล้วนะ คิดอะไรอ่ะคิดอะไร แต่แสบอ่ะตรงนี้เห็นปะ อันนี้ผมพันขนาดพันแล้วเอาผ้าก๊อซแปะ3ชั้นนะเนี่ยอันนี้แบบ คือมันยังซึมอ่ะมันยังซึมอ่ะ มันคือโอ้ตอนที่ทำนี่คือน้ำเหลืองไหลเยอะมากครับมันซึมออกมาจากผิวเลย โอ้ตอนผมเล่าก่อนเลยผมเล่าก่อนดีกว่า <coughs> แต่ตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีนะรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในจมูกแบบฝุ่นเยอะแล้วผมจามเหมือนมีน้ำมูกอยู่ในจมูก แบบนี้ต้องล้างแผลที่โรงพยาบาลไม่ครับก็จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่า ญาตินะครับญาติผมคือแฟนญาติผมอ่ะเขาทำให้ได้ครับ เขารู้พื้นฐานพยาบาลเบื้องต้น นะอันนี้คือที่เขาทำให้นะ โอเคเลยอ่ะคือโอเคเลยอ่ะคือไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ครับแค่นี้ คือถ้าไปโรงพยาบาลน่าจะโดนชาร์จหนักนะครับเพราะโรงพยาบาลแถวบ้านผมมัน ค่อนข้างที่จะคิดราคาสูงผมจะเล่าก่อนเลยตอนที่ผมล้มตอนแรกนะเว้ยคือผมอ่ะแค่แวบออกไป ธนาคาร ผมไปทำธุระธนาคารแล้วขากลับนั่นแหละขากลับนี่คือ ผมจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านตัวเองแล้วอ่ะเขาจะเลี้ยวเข้าซอยร้านแล้วอ่ะ รถล้มใช่ครับรถล้ม อ่ะผมจะเล่าตอนที่ผม จะขับรถขี่มอเตอร์ไซค์กลับเนาะมันล้มแล้วไปล้มหน้า คือบ้านผมอ่ะบ้านผมขายของขายพวกเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มน้ำอร่อยอะไรพวกเนี้ย แล้ว ไอ้ที่ผมล้มผมเลี้ยวเข้าซอยอ่ะแล้วตรงปากซอยอ่ะมันเป็นร้านลูกค้าเว้ย ร้านลูกค้า แล้วผมก็ล้มพืดตรงนั้นแหละแม่งท่าจับกบเลย แบบคือปกติมอไซค์เนาะมอไซค์มันต้องบีบสองมือเวลาเลี้ยวแต่ผมไม่รู้ผมขับมอไซค์ใหม่มือใหม่ผมเป็นมือใหม่ผมก็บีบข้างเดียวเว้ยบีบข้างเดียวแล้วพอเลี้ยวปุ๊บแม่ง บิดแบบอย่างนี้เลยอะ ฟุบปุ๊บแล้วผมก็ ซูเปอร์แมนครับท่าจับกบวูบลงไป เรียบร้อย มือแหกแขนโดนข้างนี้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เข่ากระแทกพื้นนะครับช้ำใน ช้ำจัดเลยแบบตอนนี้คือระบมเข่าคือระบมตอนแรกไม่เท่าไหร่แต่กางเกงไม่ขาดแต่เข่ากระแทก เสร็จปุ๊บผมลุกขึ้นมาผมแบบโอ้ชี่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นก่อนแล้วเขาเจ้าของร้านก็วิ่งออกมา เจ้าของร้านก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอารถเข้ามาแบบเสียบตรงนี้ก่อนได้คือหน้าร้านเขาเลยคือเขายังไม่ได้เปิดร้านด้วย แต่มันเป็นช่วงบ่ายอะช่วงบ่ายคือเขาเปิดร้านช่วงเย็นแต่เขาอยู่ที่ร้านเขาแบบออกมาแล้วแบบพยายามจะช่วยเว้ยผมว่าโอเคได้ครับได้เอามอเตอร์ไซค์ไปวางแล้วเขาบอกเดี๋ยวไปล้างแผลในร้านก่อนก็ได้นะคะอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นอ่ะคือเลือดเต็มมือกูเลย เลือดเต็มมือเลยแบบไหลอ่ะ ไหลแล้วก็ตรงนี้ก็คือเขาเห็นว่าเรามีแผลและตอนนั้นอ่ะผมใส่เสื้อขาว ซึ่งถ้าใครเห็นใน story นะครับผมเสื้อขาวกูกลายเป็นผ้าคีริ้วเลยฮะดำเมี่ยมแบบ เปลอะคือมันไม่ได้เปลอะเพราะ ขนาดนั้นอะแต่คือมันฝุ่น get ป่ะแบบเอาเหมือนเอาเสื้อไปถูกับถนนอะ เละ แล้วผมก็ไปล้างแผลหลังร้านตอนแรกก็เอาน้ำ บีบใส่เลยคือมันยังเจ็บอยู่มันก็เลยไม่ค่อยแสบมากก็เลยแบบ เอาว่ากัดฟันทน พยายามถูเศษดินเศษหินออกแบบ เอาเลือดออก แล้วเขาก็ไปเตรียมที่พยาบาลมาให้เว้ย คือเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเป็นลูกค้าร้านผมอะที่น่ารักมากเป็นร้านอาหารที่ ดูแล <laughs> ดูแลดีนะครับเขาก็เอาทิชชู่แอลกอฮอล์เบตาดีนน้ำเกลือมาตั้งให้เลยแล้วเขาบอกแบบ ลองล้างแผลไปก่อนล้างแผลทำแผลไปก่อนแล้วผ้าก๊อซมาให้ ผมก็โอเคได้ครับผมครับ ล้างแผลตอนแรก มันไม่ค่อยแสบ เพราะตอนเอาน้ำเกลือราดล้างแผลอะไรเงี้ยแบบผมก็นั่งที่โต๊ะร้านเขาเลย แบบเทน้ำเกลือล้างแผลมันก็แบบเฮ้ย มันไม่ค่อยแสบเท่าไหร่เว้ยโอเคน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็หยิบเบตาดีนเว้ยหยิบเบตาดีนยาแดงนั่นแหละยาแดงเลย บีบปุ๊ลงไปหยดเดียว หยดเดียว ผมก็ กัดฟันอ่ะกัดฟันแล้วร้องอ่ะ เจ้าของร้านกับพนักงานอีกคนนึง ยืนมอง <laughs> เก็ตป่ะยืนมองผมทำแผลตัวเองอ่ะแล้วแบบเขาก็บอกว่า แบบซีดอ่ะซีดเลยอ่ะคือแม่งแบบโอ้โหแสบแน่นอนอ่ะ แล้วผมลาดทั่วเสร็จปุ๊บผมก็เอาผ้าก๊อซแปะไว้แปะปุ๊บแล้วเอาเขาก็ช่วยเอาสกอตเทปแปะให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบชั่วคราวเหี้ยๆแบบลวกๆเลยโคตรชุ่ยแค่มือ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมกลับไปทำแผลต่อที่ร้าน เขาก็เลยหันอุ๊ยอุกาก้าไปดิครับ ผมก็เลย โอเคเดี๋ยวผมกลับไปทำแผลต่อที่ร้านเขาก็หันไปดูมอไซค์คือมอไซค์ผมว่าติดโลโก้ร้านอยู่ <laughs> โลโก้ร้านเลยก็คือร้านอ่ะเขารู้เพราะว่าเขาสั่งของแทบจะทุกวันอยู่แล้ว เขามองหันไปมองมอไซค์แล้วหันมามองหน้าผม ร้านตรงนี้ใช่ไหมคะร้านเขาพูดชื่อร้านผมร้านเซ็งมุยเนาะร้านเซ็งมุย ร้านเซ็งมุยใช่ไหมคะ <laughs> คือแบบกูไม่อยากให้รู้เลย <laughs> กูเขิน <laughs> ว่าอ๋อใช่ครับ <laughs> แล้วเขาก็ยิ้มโอเคค่ะโอเคค่ะแล้วก็ขี่มอไซค์กลับบ้านคือตอนแรกอ่ะที่ผมล้มอ่ะผมไลน์บอกญาติผมที่อยู่ที่ร้านอ่ะว่าแบบรถล้มนะ แล้วก็พิมพ์5555แต่ไม่เป็นไร พี่ผมไม่อ่านคือญาติผมไม่อ่านไม่ได้อ่านเลยจนผมกลับไปอ่ะถึงหน้าร้านอ่ะแล้วผมก็เดินลงไป พร้อมกับมือที่แปะผ้าก๊อซแบบลวกๆมือแบบคือเลือดก็คือยังมีรอยเปื้อนอยู่อ่ะคือเสื้อก็คือเสื้อขาวที่เปื้อนเต็มตัว ผมก็เข้าไปในร้านแล้วก็ คือทุกคนก็เหมือนกับแบบปกติอะไรเงี้ยแบบหันมาคือไม่ได้สังเกตเต็มที่ไงแต่ผมก็เดินเข้าไปแล้วผมก็บอกว่าอ๋อเมื่อกี้รถล้มครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาก ทุกคนแบบหันมามองแล้วก็ทำหน้าเหวอ ฮะ แบบอะไรวะแบบมึงไปแป๊บเดียวอ่ะมึงไปแป๊บเดียวมึงกลับมาพร้อมกับ อ๋อรถล้มครับและมือแหกแล้วก็ยกมือขึ้นมาคือแบบเป็นภาพปิดแล้วพอ แฟนญาติผมอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ทำแผลให้แบบไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไปเปลี่ยนเสื้อก่อนก็คือเสื้อแม่งแบบกลายเป็นผ้าคีริ้วอ่ะผมก็เลยโอเคถอดเสื้อ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อมีที่ดีที่ร้านมีเสื้อเยอะนะครับมีเสื้อแบบเสื้อใหม่เยอะอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคเปลี่ยนแล้วก็มานั่งทำแผลโอ้ตอนทำแผลนี่คือโชคดีที่ญาติแฟนญาติผมอ่ะเขารู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่ญาติผมเองอ่ะหมายถึงญาติตัวญาติผมเองนะ เขาไม่ได้รู้และที่บ้านผมก็ยังเป็นคนหัวโบราณ baby boomer ที่มองว่า ไอการที่มีแผลหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องล้างแผลก่อน ด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าเบตาดีนแบบราดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขามีความคิด ในมุมมองของพ่อแม่กับยุค baby boomer เราอ่ะเขามีความคิดว่ายิ่งแสบ แม่งยิ่งดีมันคือการฆ่าเชื้อ มัน ไม่เสมอไปไม่เสมอไปเพราะว่าไอ้พวกฤทธิ์พวกนั้นอ่ะพวกฤทธิ์แอลกอฮอล์ฤทธิ์แบบกัดเชื้อฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยมันกัดเนื้อเราไปด้วยมันทำให้ผิวเราอ่ะมันแสบมันแบบมันกัดหมดอ่ะ ซึ่งจริงๆถ้าผิวบางอ่ะผิวบางอย่างของผมเนี้ยที่แบบหนังมันออกเปิดออกไปหมดแล้วอะไรเงี้ยคือมันควรจะใช้น้ำเกลือหรือว่า สำลีชุบน้ำเกลืออะไรเงี้ยเช็ด เอาเศษดินออกก่อนคือไม่ใช่ว่าเอาแอลกอฮอล์ราด ซาดิสอะไรเงี้ย ไม่ควรนะครับไม่ควรขอเตือนไว้ก่อนนะครับไม่มีแต่จะทรมานตัวเองเปล่าๆและอาจจะทำให้แผลมัน หนักกว่าเดิม ความเจ็บปวดมันอาจจะทวีคูณขึ้นนะครับก็ หลังจากที่ สอนปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปเลยแล้วกันนะสำหรับแต่สำหรับถ้าผมพูดอะไรผิดนะครับมีพยาบาลอยู่ในช่องแชทนะครับสามารถแย้งได้นะครับโอ้ย ผมก็เลยพี่แฟนญาติผมก็เลยเอาน้ำเกลือชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดเขาบอกว่าถ้าเป็นที่โรงพยาบาลอ่ะพยาบาลเขาจะเช็ดแรงเพราะว่าเขาต้องการให้มันสะอาดเขาต้องการให้แผลมันสะอาดแต่พี่ไม่กล้าเช็ดแรงเพราะว่ากลัวเราเจ็บ ผมก็เลยเช็ดไปเลยครับเช็ดไปเลยเขาว่าโอเคค่อยๆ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 โอ้สำลีแม่งแบบเปื้อนแบบดำอ่ะคือแผลผมนี่คือมีแต่เศษดินเศษถนนอ่ะมีแต่เศษถนนอ่ะที่แบบมันเข้าไปทำแผลถลอกหมดอ่ะ เช็ดมาดำสุดท้ายก็ แอลกอฮอล์เช็ดทั้งมือครับเช็ดขอบแผลนะเช็ดขอบแผลเช็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงที่เป็นแผลอาจจะใช้น้ำเกลือเพื่อไม่ให้เจ็บมาก นะครับแล้วก็เอา ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเว้ยว่าการเรามันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าตาข่ายกันแผลติดกับผ้าก๊อซ ซึ่งไอ้ตาข่ายนี้แม่งดีตรงที่ ถ้าเราแปะลงไปที่แผลก่อนที่จะเอาผ้าก๊อซทับลงไป แผลเราจะไม่ติดเว้ยเวลาเราลอกออก เก็ตปะ มันจะไม่ติดเท่ากับเอาผ้าก๊อซเปล่าๆอ่ะแปะลงไปที่แผลเลยเพราะว่าทุกคนน่าจะเคยเจอปัญหานะครับการที่แผลเราอ่ะไม่เป็นแผลสดแล้วเราเอาพลาสเตอร์หรือว่าอะไรเงี้ยแปะลงไปแล้วก็ผ้าก๊อซแปะลงไปแล้วปิดไปเลยอ่ะ ตอนที่จะแกะออกมันเหมือนเป็นการไปเปิดแผลอีกรอบหนึ่ง get ป่ะเพราะว่ามันจะเนื้อเราเนื้อเลือดหรือว่าอะไรที่มันแห้งที่มันเป็นน้ำมันจะติดกับผ้าก๊อซไปแล้วเวลาเราดึงออกแม่งมันจะแบบ แผลสดใหม่นะครับสดใหม่สดใหม่เลยอันนี้สดใหม่เลย จากนั้นก็เลย มีตะข่ายกันแผลติดนะครับส่วนนี้น้องหลิวด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วครับสามารถไปย้อนดู stream ได้นะฮะ เดี้ยงพอรถล้มครับรถล้มนะครับแล้วก็มือแหก ไปอะไรไปวัดพื้นที่ไหนมาไปอะไรนะ ไปวัดพื้นอ่ะ พอดีแบบอยากออกกำลังกาย อยากจะซัดกับพื้นซะหน่อยแบบ วัดพื้นหรือวิดพื้นวิดพื้นหรือเปล่า พอดีแบบเห็นถนนหน้าบ้านมันแบบ เหมาะดีเหมาะกับการออกกำลังกายก็เลยลงไปแบบซัดเลย บ้าหรือเปล่าอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่นะครับรถล้มนะครับรถล้มแล้วมือแบบไถลพุ่งท่าจับกบไป นะครับแหกหมดนะครับข้างนี้แหกหมด เขาเรียกทดสอบความแข็งแรงของพื้นถนนถูกต้องนะ สุดท้าย J0 พื้นถนน1เย้ อะไรอะ <laughs> ทดสอบความแข็งแรงเหรอ่ะ <laughs> กูไม่ได้แต้มนะอย่างนี้ดูทรงแล้วพื้นถนนชนะครับพื้นถนนชนะ <laughs> อะไรแบบนี้ รุ่นนี้อะไรหายากไม่ขนาดนั้นผมยังไม่แก่เว้ยผมยังไม่แก่ขนาดนั้นเว้ยอะไรยังมีอยู่เปลี่ยนได้ แต่ไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับใช้ของเดิมดีกว่านะครับ ผมวัดเป็นเรื่องปกติแล้ว อ๋ออันนี้คือประสบการณ์โชคโชนใช่ไหมครับลงไปคุยเล่นกับถนนมา3 รอบโอ้แสดงว่าคุยสนุกใช่ไหม แสดงว่าถนนนี่คุยสนุกนะเนี่ยถนนแถวบ้านน้องหลิวคุยสนุกปะ แล้วมีแล้วสรุปคือแบบได้สักแต้มหรือยังหรือว่าถนนได้3 แต้ม <coughs> แต่ดูทรงถนนน่าจะได้3 แต้มแล้วแหละ น้องหลิวน่าจะไม่ได้สักแต้มนะ <laughs> จากประสบการณ์นะครับยังไม่มีใครชนะถนนนะครับผม <laughs> จากประสบการณ์นะครับจากที่สำรวจมาแล้วนะครับผมสำรวจ ปรากฏว่านะครับยังไม่มีใครเอาชนะถนนได้นะครับ ถนนชนะตลอด นะครับ แต่อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์คุยเข้าไปคุยกับถนนครั้งแรกนะครับของผม คือวันเนี้ย คือไม่ได้ผิดที่ใครผิดที่ความรู้เท่าไม่ถึงการไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยเขาเรียกว่าความไม่รู้ดีกว่าความไม่เคยมีประสบการณ์ในการขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนของผม แล้วผมลองขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ตอนที่ผมมาทำงานที่ลำปางเนี่ยแหละเพราะว่าผมต้องไปนู่นไปนี่มอเตอร์ไซค์มันสะดวกกว่า และก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ขี่ไม่เคยขี่เร็วครับผมไม่เคยขี่เร็วนะมอเตอร์ไซค์ แต่ขี่ไปอ่ะแล้วคือเราก็รู้สึกว่ามันเบรกข้างเดียวมันก็อยู่แล้วไง ทำไมเราต้องแบบเราต้องบีบสองมือก็เลยรู้คิดว่ามันก็แค่เบรกหน้าเบรกหลังปะวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคมารู้จริงๆตอนที่ ตอนเลี้ยวแล้วเบรกคือจริงๆมันต้องเบรกก่อนเลี้ยว เบรกก่อนเลี้ยวแล้วพอเลี้ยวแล้วค่อยเร่งเห็นปะต้องเบรกให้ชะลอก่อนแล้วตอนเลี้ยวเราไม่ต้องเบรกเราห้ามเบรก ตอนเลี้ยวนะครับ ห้ามเบรก ถ้าเลี้ยวแล้วจะเบรกต้องเบรกสองมือ ผมไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อน ฉะนั้นตอนที่เลี้ยวปุ๊บกดเบรกมือเดียว ไปเลยไปเลย ตอนแรกผมก็งงเว้ยตอนแรกแบบเฮ้ย แบบอยู่ดีๆพื้นมันลื่นอ่ะอยู่ดีๆพื้นก็ลื่นอ่ะก็เลยงงว่าผมลุกขึ้นมาแล้วก็แบบ มันลื่นอะไรไม่รู้ครับแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าผมอะเบรกมือเดียวเขาก็เลยบอกว่าอ๋อถนนน่าจะร้อนพื้นมันก็เลยลื่น ผมก็เลยเข้าใจอย่างนั้นว่าอ๋อสงสัยอากาศมันร้อนเกินเพราะตอนนั้นที่ผมไปมันบ่ายเลยบ่ายแบบบ่ายโมงบ่ายโมงอ่ะ บ่ายโมงเลยอ่ะคือแม่งแดดแบบไปอย่างแล้วแดดโคตรร้อน ไอ้ที่นอนลงไปเล่นใต้รถพ่วงของน้องหนิวนี่คือมันตัดหน้าเบรกแล้วเจอทรายพอดี อ๋ออันนี้ทรายก็อันตรายครับทรายที่อยู่ในบนพื้นอะไรเงี้ย ต้องระวังนะครับ ล่าสุดตอนเรียนมหาลัยวิ่งไปห้องสอบเพราะจะ อะไรอ่ะ เพราะจะสายแต่ขาอ่อนแรง สะดุดล้มมือถือข้างหนึ่งแตกพร้อมกับเข่าโอเค มือถือโทรศัพท์ข้างหนึ่งอ๋อแตกพร้อมกับเข่าคือไปคู่เลยทั้งมือถือทั้งเข่า เห็นแผลถลอกคิดว่าไม่เป็นไรเลยไปสอบต่อสอบเสร็จเลือดไหลเต็มเข่า แสดงว่าตอนนั้นคือมันแหกแล้วแหละแต่คือมันยังไม่ซึม แต่พอสอบไปเรื่อยๆมันซึมละมันค่อยๆซึมแล้วน้ำซึมบ่อทรายนะ สาวสูง162กับ PCX เอาอะไรมาเอารถอยู่ มันเอาไม่อยู่ครับเอาจริงๆมอไซค์กับ สัดส่วนของเราอ่ะมันก็ต้องดูด้วยว่าเราอ่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราเอารถตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แต่เอาจริงผมรู้สึกผมเอารถตัวเองอยู่แต่แค่ผมไม่รู้ในจุดนี้ที่ผมทำให้ผม อุบัติเหตุ เอ็นเข่ามีปัญหาเพราะรถล้มอ๋อรถล้มทับขาเราตัวเล็กไงแล้วพอเราตัวเล็กอ่ะ มันทับแล้วมันก็ยกเองไม่ได้ใช่ปะล่ะ อันนี้อันตรายนะครับยิ่งคนที่ขี่บิ๊กไบค์อ่ะผมมองเลยนะคนที่ขี่บิ๊กไบค์อ่ะถ้าคุณไม่มีแรงพอที่จะยก บิ๊กไบค์ด้วยตัวเอง อย่าขี่ครับ อย่าขี่ ถึงมันจะมี trick ที่บอกว่า ไม่ว่าคุณอันน้ำหนักเท่าไหร่คุณสามารถยกบิ๊กไบค์ได้ แต่คือ get ปะคือถ้าสมมติลุกอ่ะคุณไม่มีแรงที่จะทำท่านั้นหรอก มันคือท่าที่ ผมจะอธิบายยังไงไม่ให้งงดีวะ สมมุติถ้ารถมันล้มอย่างนี้ใช่ไหมรถมันล้มอย่างเงี้ย ให้เราไปยืนอยู่ เดี๋ยวนะผมจะต้องทำไง สมมุติรถมันล้มตะแคงอยู่อย่างเงี้ย ให้เราไปยืนนะ เราย่อเอาก้นเราอะชิดกับเบาะแล้วเราดัน เหมือนกับเรายืนขึ้นแล้วรถมันจะปุ๊บกลับมาตรงเว้ย get ปะ คืออันนี้คือสำหรับ trick สำหรับดันมอไซค์บิ๊กไบค์ให้ขึ้นมาตั้งก่อนนะครับ เพราะว่ามันล้มอ่ะ เราจะไปดึงยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนมอไซค์ปกติมันทำได้ยากครับ เพราะว่าบิ๊กไบค์มันหนัก แต่เอาจริงๆก็คือ พยายามคุมมอไซค์ให้ได้แล้วกันเราต้องรู้ทฤษฎีเยอะหน่อยนะครับ แต่ปฏิบัติส่วนใหญ่ ปฏิบัติจริงอ่ะมันไม่ได้เท่าทฤษฎีหรอกทฤษฎีอาจจะเป๊ะก็จริงแต่พอปฏิบัติจริงอ่ะมันคือ วินาทีชีวิตอ่ะคือเราต้องตัดสินใจเราตัดสินใจพลาดเราเจ็บ เราตัดสินใจได้ดีเราอาจจะเจ็บน้อยลงนะครับแต่เจ็บอยู่ดี <laughs> ตั้งขาคู่ยังทำไม่ได้เลย ถ้าตั้งขาคู่ยังทำไม่ได้นะพิจารณาที่จะเปลี่ยนมอไซค์ได้แล้วนะ หรือไม่เปลี่ยนไปขี่จักรยานซะ <laughs> แล้วมีแผลจะลงทะเลได้ไง จริง อันนี้คืออดเที่ยวนะ ถ้าใครเป็นแผลก่อนที่ไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยอดเลยนะอดเลยนะพันมือแบบนี้ชกคู่ไหนกี่โมงครับน่าจะสักเดี๋ยวจะขึ้นสักประมาณเนี่ยแหละพี่4 ทุ่ม4 ทุ่มเดี๋ยวผมขึ้นละเดี๋ยวทุกคนรอชมด้วยครับผมเดี๋ยวสังเวียนใกล้ๆนี่แหละ วอร์มรอละวอร์มรอละอะไรอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ผมรถล้มนะพี่ ยังทันสงกรานต์ใช่เออว่ะจะสงกรานต์แล้วนี่ว่า น่าจะทันสงกรานต์ครับสงกรานต์น่าจะหายทันอยู่ไม่งั้นโดนน้ำไม่ได้แน่เลยเซ็งนะ อย่างนี้เรือคงต้องพักไม่พักไม่พักพี่ผมนัดไว้แล้วผมไม่ผิดคำพูดนะครับผมวันนี้ผมจะล่องเรือ ผมเตรียมพร้อมนะครับผม ทุกอย่างคืออยู่ใน position ที่ เล่นได้นะครับเล่นได้ เล่นได้ อดป้าสาวอดปะสาวว่า อดปะแป้งเลยล้อเล่นปกติก็ไม่เคยปะแป้งอยู่แล้วปกติไปนั่งเอาจริงๆบ้านตั้งแต่ผมจบมหาลัยมาผมไปบ้านเพื่อนตลอดเลยสงกรานต์ผมอ่ะผมไม่ได้ไปเล่นน้ำไม่ได้ไปเดินชิลได้เดินเที่ยวแล้วนะผมไปนั่งออกันอยู่บ้านเพื่อนอ่ะแล้วก็นั่งแบบตั้งแต่บ่ายอ่ะตั้งแต่บ่ายเลยอ่ะ That's it That's it นั่นเลยตั้งแต่บ่ายอ่ะตั้งแต่บ่ายยันแบบยัน 4-5 ทุ่มอ่ะแล้วก็กลับบ้าน มันคือวันหยุดมันคือวันหยุดพักผ่อน นั่งเล่นเกมกันอะไรเงี้ยนั่งเอาวีกัน กินเบียร์ ชิล That's all That's all นั่นแหละความสุข happy ช่วงสงกรานต์ครับ การได้นั่งชิลกับเพื่อน ข้างซ้ายใช่ไหมพี่ปีที่แล้วแก้มหนูคือช้ำ ช้ำหมายถึงรถล้มแล้วหมายถึงหน้ากระแทกเหรออันนี้ดีที่ผมแบบ จับกบไง ชิว คือโดนแค่ตรงนี้ครับคือผมไม่ได้ขี่เร็วเว้ยมันก็เลยไม่เจ็บมากคือถ้าขี่เร็วกว่านี้ผมว่าน่าจะไปทั้งแขนครับคิดว่าน่าจะไปทั้งแขนละเพราะผมน่าจะถ้าแรงนะผมน่าจะบินแล้วผมน่าจะแบบอันเนี้ยน่าจะลงแล้วผมน่าจะพลิกตัว ให้หลังลง แต่อันเนี้ยมันไม่แรงไง พอผมลงปุ๊บมันหยุดแต่การที่หยุดเนี่ยมันเอามือผมไปด้วย ถนนแม่งกินมือกูไปด้วย อ๋อโดนปะแป้งอ๋อโดนปะแป้ง เดี๋ยวช้ำเพราะโดนปะแป้งเลยเหรอ โดนปะแป้งจนช้ำมานะ อันนี้ไม่น่าใช่ปะน่าจะเรียกตบแป้ง ตบแป้งเลย ไม่น่าใช่ปะแป้งนะอย่างงี้ จะยังคนวนเวียนกับรถล้มอ๋อโทษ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 ยังไม่ move on โทษทีโทษทีมันเจ็บอ่ะมันเจ็บมันยังนึกถึงตลอดเวลาครับ โทษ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 ปะแป้งโอเค move on ไปสงกรานต์ละไปสงกรานต์ละไปสงกรานต์ละโทษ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  มันแทบจะวิ่งมาบีบแก้มหนูทุกคนเลยเอ้ยแสดงว่านี่เราแบบ หน้าหมันเขี้ยวนะหน้าหมันเขี้ยวเข้ามาไง ขอปะแป้งหน่อยครับขอปะแป้งหน่อย <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ เขาแค่เดินมาแล้วบอกขอบีบแก้มทีเถอะ มีงี้หรือมีงี้เลยเหรอ ขอบีบแก้มทีเถอะเฉยๆพี่ขอร้อง จริงเหรอ ขอทีนึง อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็เดินไป What the fuck แสดงว่าเรารุ่นเดียวกันสินะ ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะน้องเป่าน้องเป่านะน้องเป่ากับน้องกิ๊กนะครับผมแต่ผมน้องเจเองนะครับเกิดไม่ทัน ต้องร้องให้ฟังถึงจะบอกได้ว่ารู้จักไหมเออ จริงครับเขาดีขอบมาร้องเพลงเลยอ๋อไม่ใช่ รู้จักแต่โซลาอาอุสินะ น่ารักนะน่ารักนะโซลาอาอุ เป็นนักแสดงไงนักแสดงที่แสดงไง I Fine Thank You ไง ที่เป็นแฟนเก่าซันนี่อ่ะ น่ารักน่ารักเลยอันนี้นักแสดงครับนักแสดงใช่ เราก็คิดว่าน่าจะรุ่นเดียวกัน คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยนั่นสิ ทำไมทำพี่บงงขนาดนี้ พี่บต้องเป็นรุ่นกว่านั้นใช่ไหม รุ่นอาจจะรุ่นกว่านั้นใช่ไหม ผมพี่บต้องเป็นใคร มันมีใครวะ <laughs> คืออันนี้คือแบบเด็กๆคุยกันใช่ไหมพี่บ รุ่นไหนนี่ <laughs> รุ่นแบบเอลวิสอะไรเงี้ยแบบฟังตั้งแต่เอลวิสรุ่นเดียวกับเอลวิสอะไรเงี้ยป่ะ อ๋อ รู้จักพี่แนทเกษรินไหม เอ้ยคนนั้นนะคนนั้นก็เหมือนจะเป็นนักแสดงนะครับแนทเกษรินนี่น่าจะเป็นนักแสดงเหมือนกันนะครับ แน่ใจนะแน่ใจครับแน่ใจน้องนิว รุ่นพี่บกผ่องศรีวรนุช รุ่นนั้นหรือเปล่าพี่บก หนีไปแปรงฟันนอนละ เอ้า รีบไปไหนอะ รีบเกิน รีบเกิน ยังไม่ทันได้เล่นเกมเลย ยังไม่ทันได้ดูเกมเลย อันนี้นั่งเม้ามอยกันเฉยๆนี่คือหนีไปนอนเลยเหรอ โอ้ อ๋อกินน้ำเย็นเยอะไม่ดีเลยว่ะ รู้สึกแบบ เหมือนช่วงนี้คือผมแพ้ฝุ่น อากาศมันแย่เว้ย ก็เลยแบบ เหมือนกับมันมีอยู่ในพวกโพรงจมูกโพรงคออะไรเงี้ยแบบมันเชื่อมกันเนาะ เออ มันแบบมันติดเหมือนเป็นอยู่ข้างในอ่ะ เอาออกไม่ได้อ่ะ หนูกินยาแก้แพ้ทุกวันเลย เดี๋ยวนะ ยังไม่หายไม่ใช่เหรอ ยังไม่หายแล้วจะไปวันเกิดเพื่อนวันเสาร์นี่ งั้นก็จงป่วยต่อไปนะครับผม ป่วยต่อไปซะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหายไวๆนะครับ หายไวๆจะได้ enjoy ก็รู้ว่า คือมันก็เป็นมาก่อนไง คือผมก็เป็นมาก่อนไง การที่แบบ เอ้ย จะหายละ กูจะหายละ เออนะ แบบไปกับเพื่อนวันเดียวไม่เป็นไรหรอก แล้วตอนกินก็คือแบบ เฮ้ย เออ ไอ้เชี่ยดีขึ้นแล้วว่ะ เสียงดีขึ้นนู่นนี่นั่นแบบเอ้ย ปกติแล้ว ปกติละ เออ เพราะว่าแบบร่างกายมันเหมือนกับแบบ มันกำลังสนุกอ่ะ เออ มันก็เหมือนกับแบบแม่งลบความป่วยทุกอย่างออก แล้วเราก็ enjoy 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 เลยปุ๊บพอกลับมานอน ตื่นเช้ามา เสียงหายเลย It's gone my voice is gone เรียบร้อยครับ นั่งกินน้ำทั้งวัน จิบน้ำแล้วจิบน้ำอีก เรียบร้อยอะ จากจะหายกลายเป็นเหมือนกับแบบเริ่มใหม่ แต่ก็ มันก็แล้วแต่คน มันก็แล้วแต่คน เพราะว่าบางคนมันใกล้หายคือมันแบบมันก็ดีขึ้นจริงๆ ตื่นเช้ามากินยานี้นั่นแล้วมันก็หาย เออ ถูกแล้วแอลมันจะล้างพิษในร่างกาย อ๋อ เออเออถูกต้อง เออว่ะ เออ จริง มันเป็นแอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อได้นะครับ ดังนั้นเรากินเพื่อเอาไป ฆ่าเชื้อในร่างกายของเรานะครับ ทำความสะอาด เออ ดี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  เคยกินเพียวหลังเป็นโควิด อีกวันหายเลย เสียงอะหายไปเลย อะไรอะ เออ ฆ่าเชื้อไหมล่ะ ฆ่าคนมีเชื้อด้วย พยาบาลบอกไม่นะ แต่คนบอกถูก อะไรเขาเนี่ย หมอเขาก็พูดกันแบบนี้ หมอไหนอะ หมอนวด แต่หายไวนะจริงๆ อย่าหลอกตัวเอง <laughs> อย่าหลอกตัวเอง เชื่อก็ได้เอาผมเชื่อ ผมเชื่อ ผมเชื่อ โอเค เชื่อ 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 เป็นมา3รอบละ หมายถึงไม่หายสักทีมา3รอบแล้วใช่ไหม ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่น